เดี๋ยวเราไปตามหาร้านส้มโอทับทิมสยามนะคะ กิ่งพันธุ์ส้มโอทับทิมสยาม ที่ บ้านแพ้ว ตอนนี้เราก็มาคิดว่าเข้าบ้านแพ้วมาแล้วเนี่ย คือมันเป็นเส้นตรงยาวมากเลย นี่ยาวมาสัก10 กว่ากิโลแล้ว ยังไม่ถึงสักที แล้วก็ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วย แต่ไม่เป็นไร ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น เราไปตามหากันเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายดูเป็นระยะระยะนะคะ ถึงแล้วจ้ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านนิยมพันธุ์ไม้ ตรงบ้านแพ้วนะคะ ก่อนถึงโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะคะ เมื่อสักครู่โทรหาป้าเจ้าของร้านนะคะ ที่เราเคยโทรคุยกันก่อนหน้านี้แล้วที่จะมาซื้อ ป้าบอกว่าป้าอยู่งานกฐิน เดี๋ยวโทรหาลูกชาย พอไปถึงจริงๆ ก็ไม่เจอต้องตะโกนหา ก็เจอลูกชายแกรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะ ก็บอกว่าแม่ป้าได้โทรมาหาไหม เขาก็บอกเอาแม่โทรมาเหรอ ผมไม่ได้พกโทรศัพท์ ก็เป็นที่ฮากันไปนะคะ <coughs> ก็ ต้นไม้เยอะมากค่ะที่นี่เยอะจริงๆ มะพร้าว ส้มโอ ไม้ดอกไม้ประดับ ผักสวนครัว พริกไทยอ่อน เยเบลล่า ไม้ต่างๆ มีเยอะจริงๆค่ะ จุกๆเลย มะม่วง ต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดเลยค่ะ แล้วข้างในอีกตั้งเยอะเลยค่ะ เนี่ยเยเบลล่าสวยมากเลย แต่ว่าไม่ได้ซื้อมานะคะ ชื่นชมอย่างเดียว เพราะว่าใจมุ่งมั่นที่จะมาเอา ส้มโอทับทิมสยาม เจอแล้วส้มโอทับทิมสยาม นี่ก็จะเป็นส้มโอทับทิมสยาม
เฮ้ย อุ้ยน่ารัก จะเอาหมา
เอาดิ เอาทำไม
หมาน่ารัก
เข้าไปนะ
อันนี้ปักตอเหรอคะพี่
อะไรครับ
ปักตอเหรอ
เป็นเสียบยอด
เสียบยอดอ๋อ อันนี้กี่ปีมีลูกอะพี่
อันนี้ก็จะ ประมาณ2 ปีก็น่ามีแล้วครับ
2 ปี
ปีกว่า
ต้องเลือกต้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะเราไปน้ำเดียวแหละ
แต่ไม่ชอบอาบน้ำ
<laughs> เหมือนที่บ้านเลยมาถ่ายรูปก่อนเฮ้ย ชื่ออะไรคะ
เอาดิ เอาดิ
ออดี้ ออดี้ทีทีเร็ว ต้องไปไหนละ <laughs> นี่เรามีต้นไม้ต้นอื่นอีกเยอะแยะมากมายประเรประเตอ ไปออดี้นำ แล้วต้นดอกแคหน้าร้านเท่าไหร่คะ
20 บาทครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอไปดูตรงนี้หน่อย อันนี้ต้นอะไรอ่ะไอ
ลำไย
ลำไยไอพันธุ์อะไรนะ
พวงทองครับ
ต้นเท่าไหร่อ่ะ
พวงทอง60 บาท
ฮะ
60 บาท
มันเป็นลูกยังไงอ่ะพวงทอง
ก็เปลือกหนาเป็นเล็กเนื้อแห้ง
อ๋อ
แบบพันธุ์ที่เขาขายตามท้องตลาดเลยครับ
อ๋อ
พันธุ์นี้แหละ
อ๋อ เอาสองต้นดีกว่า เอาเริ่มต้นสวยๆให้สองต้นสิ